คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนังคนละม้วน ลิซ่า กับมาดามแพ ปัญหาน้ำท่วมในภาคเหนือ ที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ปีนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ท่วมแล้ว ท่วมอีก แน่นอนว่าผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนคือประชาชน ซึ่งแม้ว่าจะเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสแค่ไหน แต่สังคมไทยมีข้อดีที่ได้เห็นเป็นประจักษ์ทุกครั้ง เมื่อเกิดภัยพิบัติหรือเหตุเพศภัยต่างๆ คือเราไม่ทิ้งกัน แล้วเราก็ผ่านมาได้ด้วยดีทุกครั้ง ใครมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยกำลังทรัพย์ ใครมีแรงก็ช่วยแรง น้ำเงิน น้ำแรง น้ำใจจึงท่วมท้น และที่ต้องชื่นชมสดุดีเป็นพิเศษก็คือกำลังพลทหารและประชาชนผู้มีจิตอาสาทั้งหลาย เป็นภาพประทับจำที่ไม่รู้ลืมของคนไทยทุกคน สำคัญที่สุดก็คือเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักสำคัญของชาติบ้านเมือง ส่วนนักการเมืองหรือสสที่ชอบอ้างว่าเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย อย่าได้หวังว่าจะเห็นหัวเมื่อชาวบ้านประสบภัยเดือดร้อน เมื่อเลือกเข้าไปอยู่ในสภาได้แล้วก็เป็นอันว่าจบ เพราะพิธีกรรมเลือกตั้งจากการหย่อนบัตรลงคะแนนนั้นหัวคะแนนในทุกหมู่บ้านมีส่วนสำคัญ ดังนั้นเงินจึงเป็นปัจจัยหลักของประชาธิปไตยจอมปลอมที่นักการเมืองและพรรคการเมืองชอบอ้างกัน น้ำท่วมที่จังหวัดภาคเหนือในปีนี้จึงแทบไม่เห็นหัว คือไม่เห็นสสเชียงรายและสสเชียงใหม่ทั้งพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลและพรรคประชาชนที่เป็นฝ่ายค้านไปเสนอหน้าในพื้นที่ประสบภัย อันเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านต้องการพึ่งพาจริงๆ มีหนำซ้ำยังมีสสบางคนใช้นิสัยเยี่ยงโจรฉวยโอกาสใช้ชื่อของตนเองแปะลงในของบริจาคที่ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคให้แก่ผู้ประสบภัย ส่วนผู้นำรัฐบาลอย่างมาดามแพก็ไปเพียงแค่สร้างภาพ โดยมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ร่วมคณะคอยสำนองรับประเภทดีครับนาย สบายครับคุณหนู ส่วนคุณหนูนายกก็แสดงไปตามบทน้ำตาเล็ดขณะโอบกอดชาวบ้านผู้ประสบภัย เวลาฟังการรายงานสถานการณ์ของเจ้าหน้าที่ก็ได้แต่พยักหน้า เงอะเงอะงะงะทำทีเป็นสนใจ ส่วนตาและใจลอยไปอีกทางหนึ่ง จนถึงกับบางทีก็เผลอยกมือรับไหว้ และโบกไม้โบกมือทักทายชาวบ้านที่อยู่ไกลออกไประหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังรายงานอยู่ตรงหน้า และถ้าจะว่าไปแล้ว ประเทศไทยเวลานี้มาตรฐานของคนที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ใครที่ไหนก็เป็นได้ โดยใช้เกณฑ์จากแพทองธารชินวัตรเป็นตัวชี้วัด คือไม่ต้องมีสติปัญญา ไม่ต้องมีประสบการณ์ ไม่เคยแม้แต่ทำงานทำการอะไรมาก่อน นอกจากมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้น และมีตำแหน่งสวมหัวโขนในบริษัทที่เป็นกงสีของตระกูลชินวัตรเท่านั้น และมีบิดาชื่อทักษิณชินวัตรเพียงแค่นี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรีได้ ขนาดว่าเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพียงแค่เดือนกว่าๆ แต่นิตยสารไทม์ซึ่งเป็นนิตยสารชื่อดังสัญชาติอเมริกันที่หาความเชื่อถืออะไรไม่ได้ในยุคนี้ ยังจัดให้มาดามแพนายกรัฐมนตรีที่มีวันนี้เพราะพ่อให้เป็นหนึ่งในร้อยบุคคลผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตของโลก จากข่าวที่มีการเผยแพร่เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมวานนี้รายงานว่านิตยสารไทม์ซึ่งจัดอันดับบุคคลผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตบนโลกใบนี้ทุกปี โดยแยกเป็นหมวดหมู่ทั้งหมด ห้า ประเภท ได้จัดอันดับให้มาดามแพหรือคุณหนูอุ๊งอิ๊งเป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตในหมวดหมู่ผู้นำหรือที่เรียกว่า leaders ส่วนอีก สี่ หมวดก็มีศิลปิน artist ผู้สร้างปรากฏการณ์ phenoms ผู้สร้างนวัตกรรม innovator และผู้ให้การสนับสนุน advocates การจัดอันดับดังกล่าวของนิตยสารไทม์ที่มีชื่อของมาดามแพติดเข้าไปด้วย ไม่ได้ถือเป็นเรื่องน่ายินดีที่จะต้องตื่นเต้นตามคุณหนูอุ๊งอิ๊งหรือตื่นเต้นตามสสของพรรคเพื่อไทยที่คงจะนำเรื่องนี้ไปตีเกาะเคาะกะลาโฆษณาชวนเชื่อเพื่อยกหางชูก้นทูลหัวของบ่าวกรอกหูประชาชนต่ออีกทอดหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ก็เคยได้รับการถูกจัดอันดับมาแล้วและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลขนาดแค่เป็นนายกว่าวนิตยสารไทม์ที่ถือว่าเป็นกระบอกเสียงของสหรัฐอเมริกาก็จัดอันดับให้เป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตมาแล้วเช่นกันหรือแม้แต่อาปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรของมาดามแพรเมื่อครั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเอาอยู่ก็เคยถูกจัดอันดับเป็นผู้ทรงอิทธิพลของนิตยสาร Forbes มาแล้ว สอง ปีซ้อนโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นิตยสาร Forbes สัญชาติอเมริกันเช่นเดียวกับ Time ได้จัดอันดับให้ยิ่งลักษณ์เป็นหนึ่งในร้อยสตรีทรงอิทธิพลของโลกหรือ The Most Powerful Women อยู่ในลำดับที่ ห้าสิบเก้า ของผู้หญิงทั้งโลกและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เลื่อนอันดับขึ้นมาอยู่ลำดับที่ สามสิบเอ็ด ของโลกอย่างไรก็ตามนิตยสารไทม์ให้เหตุผลประกอบการจัดอันดับให้แก่มาดามแพนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยวัย สามสิบแปด ปีว่าได้สร้างประวัติศาสตร์เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนวันเกิดของเธอไม่กี่วันด้วยการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทยและเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุดที่เคยมีมาของทวีปเอเชียและอันที่จริงเบื้องหลังของเบื้องหลังในการจัดอันดับของนิตยสารไทม์ที่ว่ามานั้นเป็นเพราะพ่อจัดให้เหมือนกับที่จัดให้มาดามแพเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหรือไม่ก็สามารถคิดได้ทั้งนั้นเพราะทุกอย่างคือการลงทุนและทุกวันนี้ไม่ว่าสื่อต่างประเทศหรือสื่อในประเทศไทยส่วนใหญ่ล้วนประกอบธุรกิจเพื่อมุ่งแสวงหากำไรเป็นด้านหลักพูดถึงมาดามแพแล้วก็ยกมาเปรียบเทียบแบบปอนต่อปอนต้องเทียบกับลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่เพิ่งชนะโหวตคว้ารางวัลศิลปินผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ Influencer of the Year สองพันยี่สิบสี่ ของนิตยสาร Influencer Magazine เมื่อไม่กี่วันก่อน ลิซ่า ซึ่งมียอดผู้ติดตามใน Instagram หนึ่งร้อยสี่ ล้านบัญชี สามารถเอาชนะ Taylor Swift ศิลปินตัวแม่ของโลก ที่มียอดผู้ติดตามใน Instagram สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบัญชี มาได้แบบฉิวเฉียดด้วยผลโหวต สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบลิซ่ากับมาดามแพรถือว่าต่างกันราวฟ้ากับเหว เพราะลิซ่าผู้ไม่เคยลืมความเป็นไทยของตน เดินขึ้นสู่สุดยอดในอาชีพ ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเทฝึกฝนอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยตัวของเธอเอง ขณะที่มาดามแพรหากไม่ใช่เพราะเป็นลูกสาวของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรก็อย่าหวังว่าจะมีวันนี้ได้ รุ่งเรืองปรีชากุล